ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโรคนิยายในเรื่องเทพปรมาจารย์หลอมโอสถ ภายใต้สภาวะคนฟ้ารวมเป็นหนึ่งทุกท่วงท่าการเคลื่อนไหวของเหล่าวานรยักษ์ย้ายทั้งแปดล้วนอยู่ในสายตาของเย่หยวนอย่างละเอียดชัดแจ้ง วานรยักษ์ทั้งแปดตัวนี้นับว่าสมบูรณ์แบบยิ่งในฐานะคู่มือของเย่หยวน จุดแข็งของวานรยักษ์ทั้งแปดนับว่าแข็งแกร่งมากถึงแม้พวกมันจะมิได้ผนึกกำลังโจมตีร่วมแต่เย่หยวนก็ยังรู้สึกตึงมือไม่น้อยสำหรับการสับประยุทธ์กับพวกมัน แน่นอนว่าเขาต้องถีบเร่งตนเองถึงขีดสุดเช่นกัน ซึ่งนั้นเป็นตัวกระตุ้นศักยภาพของเย่หยวนได้อย่างดีเยี่ยม หมัดเหล็กกล้าของวานรยักษ์ดิ่งปะทะลู่ลมเฉียดผ่านหูเย็นอย่างเฉียดฉิว ถึงเย่หยวนจะสามารถหลบหมัดเหล็กกล้านี้ได้อย่างหวุดหวิดทว่าพลังปราณที่ควบแน่นอยู่หมัดนี้กลับรุนแรงเกินกว่าที่เย่หยวนจะทานทนได้แปดวานรยักษ์สิบหกหมัดเหล็กกล้าเข้าถักทอสอดผสานอย่างสมบูรณ์แบบจนก่อกำเนิดคลื่นพายุเดือดโฉบแล่นกลางเวหา แม้เย่หยวนยังมีเขตแดนกึ่งสวรรค์เพื่อลดทอนขุมกำลังของพวกมัน แต่อาการบาดเจ็บที่ได้รับกลับเริ่มสาหัสสากรรจ์มากขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน ทว่าอย่างไรสภาพของวานรยักษ์ทั้งแปดเองก็มิได้ดีกว่าเย่หยวนสักเท่าไหร่ เย่หยวนมากไหวพริบสติปัญญาเกินไปภายใต้เขตแดนกึ่งสวรรค์ที่กอบไปด้วยแสงดาบตัดผ่านนับไม่ถ้วนทุกครั้งที่พวกมันโจมตีเย่หยวนมักจะหาช่องโหว่และตอบโต้กลับไปได้อย่างแม่นยำทั่วทั้งร่างกายอันกำยำของเหล่าวานรเริ่มปกคลุมไปด้วยบาดแผลมากมาย เหล่าวานรยักษ์ทั้งแปดได้รับบาดเจ็บโดยทั่วกัน ตลอดช่วงเวลาสับประยุทธ์เย่หยวนค้นพบได้ว่าพวกมันทรงพลังเกินไปและก็มีหลายต่อหลายครั้งที่เขาต้องขอยืมพลังจากเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์เพื่อรักษาความได้เปรียบเอาไว้ แต่ตอนนี้เนื่องจากพวกมันอ่อนกำลังลงมากแล้วเย่หยวนจึงสามารถพึ่งพาพลังตนเองเพื่อรับมือกับวานรยักษ์ทั้งแปดได้โดยตรง ด้านข้างโดยรอบเหล่าศิษย์สาวแก่งต่างจับจ้องภาพฉากนี้ด้วยสีหน้าที่หวาดกลัวไม่น่าเชื่อ ในความเข้าใจของพวกเขาเหตุผลที่เย่หยวนทรงพลังขนาดนี้เนื่องจากพึ่งพาแต่เครื่องรางศักดิ์สิทธิ์ในกำมือ ทว่าพลังฝีมือที่แท้จริงของเขาจะแกร่งกร้าวเพียงใดเรื่องนี้กลับไม่มีใครเคยพบเคยเห็นมาก่อน อย่างไรก็ตาม คราวนี้พวกเขาได้เห็นประจักษ์ชัดเต็มสองตาแล้ว อาณาจักรเต๋าลึกล้ำระดับสามสามารถต่อกรกับวานรยักษ์ทั้งแปดได้อย่างสูสี พละกำลังของพวกมันมาตราได้ว่าน่าประทับใจเกินไปพวกมันแต่ละตัวเทียบเคียงได้กับเซียนอาณาจักรราชันเทวะขั้นสุดของเผ่ามนุษย์ ข้าไม่คิดเลยว่าความแกร่งกล้าของจี้ฉิงหยุนจะมาถึงระดับชั้นนี้แล้วจริงๆด้วยพลังของข้าแค่รับมือกับมันตัวเดียวก็ทำเอาหายใจไม่ออกแล้วแต่นี่จำต้องรับมือพร้อมกันถึงแปดตัวแถมมิได้เสียเปรียบเลยสักนิด ศิษย์สาวกราชันเทวะขั้นสุดแห่งหม่องทองกล่าวขึ้น น่าทึ่งจริงๆไม่เพียงศาสตร์แห่งโอสถของเขาเท่านั้นที่ท้าทายสวรรค์ยิ่งแม้แต่ศาสตร์แห่งการต่อสู้ก็ยังมิได้ด้อยกว่ากันเลย ศิษย์สาวกราชันเทวะขั้นสุดแห่งหม่องทองอีกคนพลางถอนหายใจด้วยความชื่นชม มิใช่ว่าเขาเพิ่งกลับชาติมาเกิดใหม่เมื่อยี่สิบปีก่อน ไฉนถึงบรรลุอริยะถ่องแท้ได้ลึกซึ้งขนาดนี้แล้ว หรือเป็นไปได้ไหมว่าในชีวิตก่อนหน้าเขาจะเก็บซ่อนพลังที่แท้จริงไว้ตลอด เหล่าศิษย์สาวกเหล่านี้ต่างฉงนงุนงงและกล่าวชื่นชมกันยกใหญ่แต่กลับหารู้ไม่ว่าสีหน้าการแสดงออกของกัวอู่ที่อยู่ข้างๆกลับดำสนิทดั่งก้นหม้อไม่แล้ว ทุกคนหุบปาก กังอูกำหมัดแน่นและตะคอกดังลั่นอย่างฉุนเฉียว เหล่าศิษย์สาวกต่างเร่งปิดปากเงียบสงัดในทันใดและมิได้กล่าวสนทนาใดๆอีก วาจาชื่นชมจี้ฉิงหยุนก่อนหน้ามันไม่ต่างอะไรกับการตบหน้าศิษย์พี่อาวุโสเลยมิใช่หรือ แต่ในเวลานั้นเองจอมราชันอสูรล่าวิญญาณพลันเปิดปากกล่าวว่า ดูท่าจี้ฉิงหยุน ใกล้จะก้าวข้ามขีดจำกัดแล้ว กัวอยู่ที่ได้ยินเช่นนั้นก็อดตื่นตกใจมิได้และรีบหันจับจ้องเย่หยวนในทันทีณปัจจุบันทั่วทั้งร่างของเย่หยวนอาบไปด้วยเลือดสดและบาดแผลมากมายบางจุดบนร่างกายถึงขั้นเป็นบาดแผลฉกรรจ์ลึก ทว่าเขตแดนกึ่งสวรรค์ของเขากลับยิ่งทวีรัศมีเปล่งประกายเจิดจรัสซึ่งมันสว่างคมชัดยิ่งกว่าก่อนหน้ามากนัก ในขณะเดียวกันแสงคมดาบเหล่านั้นก็ยิ่งแข็งแกร่งและแกร่งกร้าวยิ่งยิ่งขึ้นไป ครู่หนึ่งต่อมาเขตแดนกึ่งสวรรค์ของเย่หยวนพลันสาดแสงสีครามฟ้าประกายเฉิดฉายทั่วสารทิศพลังแห่งชีวิตและความตายอาละวาดปะทุเดือดขึ้นไม่หยุด ในตอนแรกรัศมีเขตแดนกึ่งสวรรค์ของเย่หยวนมีความกว้างเพียงห้าสิบฉือเท่านั้น ซึ่งระดับเพียงเท่านี้ไม่สามารถเปรียบเทียบได้แม้กระทั่งมาตรฐานต่ำสุดของเซียนอาณาจักรบัญชาสวรรค์ ทว่าตอนนี้เขตแดนกึ่งสวรรค์ของเย่หยวนกลับแผ่ขยายจนกินพื้นที่ไปกว่าหนึ่งร้อยฉือแล้ว เท่ากับว่าเพิ่มขึ้นมาถึงหนึ่งเท่าตัว อย่าดูแคลนเพราะเพียงแค่หนึ่งร้อยฉือแม้แต่เซียนอาณาจักรบัญชาสวรรค์เองการจะขยายเขตแดนราชันสวรรค์ให้กว้างขึ้นสิบฉือก็นับเป็นเรื่องยากเย็นแสนเข็ญยิ่งแล้ว รัศมีความกว้างของเขตแดนราชันสวนมันแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของเซียนอาณาจักรบัญชาสวรรค์คนนั้นๆได้ในระดับหนึ่ง กัวอู่ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจเพื่อศึกษาและทำความเข้าใจต่อแนวคิดกว่าจะพัฒนาให้รัศมีความกว้างของเขตแดนราชันสวนจากหนึ่งร้อยชือจวบจนห้าร้อยชืออย่างในปัจจุบันได้นับเป็นช่วงเวลาหลายปีที่ต้องฝึกฝนที่ขมขื่นยิ่ง ความแข็งแกร่งของเขามิได้จัดอยู่ในระดับต้นๆของบรรดาเซียนอาณาจักรบัญชาสวรรค์ทั้งหมด เขตแดนราชันสวนของบางคนกว้างไพศาลถึง หนึ่งพัน ฉือซึ่งระดับชั้นนี้คือเหล่าเซียนอาณาจักรบัญชาสวรรค์ชั้นนำของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ เมื่อก้าวย่างมาถึงจุดนี้ได้กล่าวว่านี่คือระดับชั้นเดียวกับจอมราชันดาบศักดิ์สิทธิ์ เงื่อนไขเพื่อที่จะสำเร็จถึงระดับชั้นนี้ได้จำเป็นต้องบรรลุอริยะถ่องแท้สองประการขึ้นไปและต้องเป็นขั้นก้าวแล้วทั้งคู่นอกจากนี้พวกเขายังต้องผสานรวมสองแนวคิดให้เข้ากันอย่างสมบูรณ์แบบ ในแง่ของแนวคิดความเข้าใจเย่หยวนแข็งแกร่งยิ่งกว่ากัวอู่มาก ส่วนที่ว่าทำไมรัศมีความกว้างของเขตแดนกึ่งสวรรค์ของเย่หยวนมันขยายได้แค่ห้าสิบฉือทั้งหมดเป็นเพราะพลังปราณของเขาสามารถรองรับแสงคมดาบได้ในรัศมีเพียงเท่านี้หากพยายามฝืนขยายเพิ่มอาจทำให้เกิดความไม่เสถียรเนื่องจากพลังปราณหล่อเลี้ยงไม่เพียงพอ แม้อาณาจักรพลังของเย่หยวนยังไม่พัฒนาสู่ระดับต่อไปทว่าแนวคิดความเข้าใจของเขากลับทะลุขึ้นอีกขั้นแล้ว เมื่อไม่นานมานี้แนวคิดแห่งดาบของเขาก็ทะลวงขึ้นสู่ขั้นเก้าแล้วในท้ายที่สุด ระยะห่างอีกเพียงไม่กี่ก้าวเท่านั้นเขาใกล้จะบรรลุความเข้าใจถ่องแท้แล้ว ทั้งหมดนี้เย่หยวนใช้เวลาแค่ยี่สิบปีเท่านั้นก็สามารถทำได้สำเร็จ วูบบกวูบบกวูบบก แสงคมดาบสีครามฟ้าพุ่งทะลวงโฉบตัดนับครั้งไม่ถ้วนประหนึ่งกรงเล็บมังกรฟ้าสุดแหลมคมกำลังกรีดฟันร่างกายดุจเหล็กกล้าของเหล่าวานรยักษ์ตรงหน้า ยิ่งนานเข้าทั่วทั้งร่างของเหล่าวานรยักษ์ก็ยิ่งปรากฏบาดแผลฉกรรจ์มากมายจนท้ายที่สุดนี้มีพวกมันตัวหนึ่งมิสามารถทนพิษบาดแผลได้ไหวและล้มตัวลงทั้งแบบนั้นพร้อมเสียงดังสนั่นหวั่นไหว วานรยักษ์ทั้งแปดล้วนทำงานกันเป็นกลุ่มอย่างสามัคคีเมื่อมีตัวใดตัวหนึ่งทรุดลงขุมกำลังของพวกมันที่เหลือพลันทรุดฮวบตาม เมื่อเห็นสถานการณ์ดังนั้นเย่หยวนจึงรีบเร่งโคจรพลังปราณเร็วจีรังสรรค์แสงคมดาบนับไม่ถ้วนพร้อมระดมจู่โจมกระหน่ำใส่พวกมันที่เหลืออย่างไร้ปราณี บาดแผลที่ปกคลุมทั่วทั้งร่างของพวกมันทุกตัวไม่คุ้มที่จะกล่าวถึงอีกต่อไป วานอนตัวแล้วตัวเล่าเริ่มล้มหายตายจากเสียงดังภูเขาร่วงหล่นดังสนั่นไม่หยุดยิ่งพวกมันเหลือน้อยเท่าใดความเร็วในการสังหารของเย่หยวนก็ยิ่งเพิ่มสูงขึ้นเท่านั้น และในไม่ช้าวานรยักษ์ตัวสุดท้ายก็ล้มลงแทบเท้าหน้าเย่หยวน เย่หยวนสามารถพิชิตวานยักษ์ทั้งแปดได้ด้วยตัวเพียงลำพังความสำเร็จชนิดนี้นับว่าน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก เหล่าศิษย์สาวกแห่งหม่องทองต่างจับจับจ้องภาพฉากเหล่านี้ตั้งแต่ต้นจนจบดั่งคนโง่ยืนมองกันเป็นกลุ่ม ในทีแรกพวกเขายังคิดว่าเย่หยวนคงใช้พลังของตนเพียงเพื่อทำให้พวกมันอ่อนกำลังลงเท่านั้นก่อนจะปิดฉากด้วยเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์ แต่ทุกคนกลับคาดไม่ถึงจริงๆว่าเย่หยวนจะใช้เวลาตลอดทั้งวันเพื่อสับประยุทธ์กับพวกมันอย่างดุเดือดและสามารถสังหารวานรยักษ์ทั้งแปดได้ด้วยลำแข้งตนเอง หลังจากที่วานรยักษ์ทั้งแปดตายลงเย่หยวนก็หมุนตัวจากไปทันที เขาหาที่พักสงบมุมหนึ่งและหยิบโอสถกลืนลงคอโดยไม่รีรอก่อนจะเริ่มทำสมาธิเพื่อฟื้นฟูพลัง เย่หยวนได้รวบรวมสะสมสมุนไพรวิญญาณมามากพอแล้วในสวนโอสถนิรันดร์ปริมาณของโอสถฟื้นฟูพลังระดับเก้าจึงมีมากจนมิใช่ปัญหา จอมราชันอสูรล่าวิญญาณหันมองจับจ้องไปยังเย่หยวนที่กำลังนั่งสมาธิพลางกล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงดังประกาศสิทธิ์ว่า จี้ฉิงหยุนนับเป็นบุคคลที่เจนจัดนักในด้านประสบการณ์การต่อสู้ตั้งแต่ต้นจนจบเขามิได้รั้งรอหรือหยิบฉวยโอกาสให้วานรพวกนั้นโต้คืนเลยแม้สักนิด ไหวพริบและความเด็ดขาดในระหว่างการสับประยุทธ์นับว่าเฉียบคมนักนี่แสดงให้เห็นแล้วว่าหลายปีที่ผ่านมาของเขามันมิได้ง่ายเลยประสบพบเจอสถานการณ์เป็นตายมาแล้วไม่รู้เท่าไหร่กัวอูแท้ที่จริงแล้วการที่เจ้าได้ประสบพบเจอกับคนเช่นนี้กลับมิใช่เรื่องเลวร้ายอันใดเลยในทางตรงข้ามนี่คือแรงผลักดันชั้นเยี่ยมสำหรับเจ้าเลยด้วยซ้ำหลังจากนี้ต่อไปเจ้าจะต้องฝึกฝนตนเองให้หนักยิ่งขึ้นยามใดที่เริ่มท้อก็จงนึกถึงความอัปยศอสูในวันนี้ และนั้นจะทำให้เจ้าไม่กล้าแม้แต่จะหย่อนยานความเพียร เมื่อกัวอู่ได้ยินเช่นนั้นทั่วทั้งร่างของเขาก็สั่นเทาอย่างหนักโดยมิได้ตั้งใจ สายตาสุดขุ่นมัวเจริษยาเริ่มค่อยๆคลี่คลายจางหายไป ถูกต้องแล้วกว่าที่จี้ฉิงหยุนจะประสบความสำเร็จถึงระดับชั้นนี้ได้เขาจำต้องนำชีวิตตัวเองไปเสี่ยงไม่รู้เท่าไหร่ แล้วไฉนเขายังต้องอิจฉา ตราบใดที่เขายังคงขยันหมั่นเพียรและตั้งใจขัดเกลาตัวเองอย่างต่อเนื่องสักวันจะต้องแทรกหน้าอีกฝ่ายได้แน่ เพราะท่านเมคาฟ้าเคยกล่าวไปก่อนหน้านี้แล้วว่าชะตากรรมของจี้ฉิงหยุนจะต้องจบลงในสักวัน แม้กัวอู่จะไม่เข้าใจเลยสักนิดว่าเหตุใดจี้ฉิงหยุนจะต้องตายอย่างแน่นอนแต่เขาก็เชื่อว่าท่านเมคาฟ้ามิได้พูดโกหกแน่นอน เขาค่อยๆค้ำยันลุกขึ้นยืนอย่างแช่มช้าดั่งจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ที่ลุกโชนรัศมีกลิ่นอายที่ปลดปล่อยออกมาจากร่างพลันเดือดปะทุด้วยความมุ่งมั่น ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปข้ากัวอู่จักพยายามฝึกฝนและขัดเกลาตัวเองให้หนักนับสิบเท่า และสักวันข้าจะต้องเหนือกว่าจี้ฉิงหยุน แสงดาบสีครามฟ้าตัดผ่าเป็นสองฉีกอสูรเถื่อนคล้ายอสรพิษยักษ์ย้ายถูกตัดครึ่งในเสี้ยวพริบตาโดยเย่หยอวน นี่คืออสูรเถื่อนตัวที่หกสิบห้าที่เย่หยวนสังหารไปในรอบสิบวัน ซึ่งความแกร่งกร้าวของอสูรเถื่อนทั้งหกสิบห้าตัวนี้ล้วนแต่เป็นระดับชั้นราชันเทวะขั้นสุดทั้งสิ้น อสูรเถื่อนบางตัวถึงกับงัดเอาไพ่ตายออกมาใช้จนเย่หยวนเกือบประสบความสูญเสียครั้งใหญ่เช่นกัน แต่ด้วยการสับประยุทธ์สุดอันตรายเหล่านี้ก็ทำให้พัฒนาการของเย่หยวนทะยานสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดด เหล่าศิษย์สาวกแห่งหม่องทองต่างเฝ้ามองการพัฒนาของเย่หยวนตั้งแต่ต้นจวบจนปัจจุบันจนเป็นประจักษ์ต่อสายตาซึ่งความเร็วในการพัฒนาของเขามันสูงขึ้นจนสามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่า อย่างไรก็แล้วแต่ นี่เพิ่งผ่านไปแค่สิบวันเท่านั้น แม้พวกเขาจะไม่กล้ากล่าวประเมินเรื่องเย่หยวนต่อหน้าศิษย์พี่อาวุโสอีกต่อไปแต่ความประหลาดใจชนิดนี้ยังคงตราตรึงอยู่ภายในใจของทุกคนไม่จางหาย พัฒนาการหลังขึ้นสู่อาณาจักรเตาลึกลึกลื่นช่างเป็นอัตราที่เชื่องช้ายิ่งแม้จะทุ่มเทเวลากว่าหลายปี แต่สำหรับเย่หยวนกลับยิ่งเติบโตดีวันดีคืนและไม่ใช่เป็นหลักปีทว่าเป็นหลักวัน สิบวันแห่งการขัดเกลาฝึกฝนอย่างดุเดือดปราศจากตัวช่วยปราศจากวิถีนอกรีตทั้งหมดล้วนแต่งแต้มขึ้นจากการสับประยุทธ์ด้วยสองมือและสองเท้าอย่างแท้จริง ดังกล่าวที่ว่าประสบการณ์การต่อสู้คืออาจารย์ชั้นเยี่ยมและสิ่งเหล่านี้มันสามารถพัฒนาความแกร่งกร้าวได้อย่างรวดเร็วแต่สำหรับเย่หยวน มันไม่เร็วเกินไปใช่ไหม สิบวันที่ผ่านมานี้สิ่งที่เย่หยวนประหลาดใจที่สุดคือเขาพบว่ากัวอูกลับมิได้ก่อปัญหาใดๆให้เขาอีกต่อไป ดูเหมือนว่าหลังจากเหตุการณ์วานรยักษ์ทั้งแปดกัวอูคนนี้ก็ดูฉลาดขึ้นทันตา และสายตาของกัวอู่ที่จ้องมองเขาในปัจจุบันกลับแตกต่างจากในอดีตโดยสิ้นเชิง แม้ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นแต่มันก็มิได้เกี่ยวข้องอะไรกับเขาซึ่งเขาเองก็ไม่มีเวลาว่างพอที่จะสนใจเช่นกัน สิ่งเดียวที่เย่หยวนจำต้องเร่งพัฒนาโดยเร็วที่สุดในตอนนี้คือความแข็งแกร่ง กลุ่มของพวกเย่หยวนยังคงเดินทางลึกลงไปเรื่อยๆแต่ทันใดนั้นประสาทสัมผัสอันว่องไวของเย่หยวนพลันแล่นโฉบสังหรณ์เตือนในทันใดดั่งว่าเดินทางเบื้องหน้าต่อไปมิได้ง่ายนักและนั้นทำให้เขาค่อนข้างไม่สบายใจเป็นอย่างมาก เย่หยวนเชื่อว่าสภาวะคนฟ้ารวมเป็นหนึ่งของตนจะไม่มีทางโกหกเขาแน่นอน แต่หากไม่พบเจออันตรายแล้วเขาจะแข็งแกร่งขึ้นได้อย่างไร ในพริบตาเดียวครึ่งเดือนผ่านพ้นไปเย่หยวนยังคงอยู่ในจุดสูงสุดแห่งอาณาจักรเต๋าลึกล้ำระดับสามแต่ในที่สุดตอนนี้เขาก็รู้สึกว่าตนใกล้ที่จะทะลวงขึ้นสู่อาณาจักรเต๋าลึกล้ำระดับสี่เต็มทนแล้ว ดังที่กล่าวว่าอาณาจักรเต๋าลึกล้ำหนึ่งระดับหนึ่งพิภพและยิ่งเป็นช่วงรอยต่อระหว่างขั้นต้นและขั้นกลางอย่างระดับสามกับระดับสี่ด้วยแล้วความแตกต่างช่างกว้างไพศาลดุจฟ้าดิน หลังจากที่เย่หยวนทะลวงขึ้นสู่ระดับชั้นนี้ได้สำเร็จทั้งปริมาณพลังปราณและพลังฉีจากพันดิภายในร่างของเย่หยวนจะเพิ่มทวีสูงขึ้นอย่างมหาศาล และปริมาณพลังปราณที่เพิ่มขึ้นจะส่งผลทำให้เขตแดนกึ่งสวรรค์ของเขากล้าแกร่งยิ่งขึ้น หลังจากเข้าสู่พื้นที่ระดับสามอสูรเถื่อนทั่วทั้งบริเวณนี้ก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แม้ว่าพวกเขายังไม่ผ่านพบเข้ากับอสูรเถื่อนระดับชั้นอาณาจักรบัญชาสวรรค์แต่พวกมันในบริเวณนี้กลับทรงพลังไม่ด้อยไปกว่ากันเลย ยิ่งไปกว่านั้นอสูรเถื่อนในพื้นที่นี้ยังชอบอยู่กันเป็นกลุ่มและตัวที่อ่อนแอที่สุดก็ยังเป็นถึงระดับชั้นอาณาจักรราชันเทวะขั้นสุด ทว่าอย่างไรเย่หยวนก็ยังคิดที่จะหยุดอยู่แค่ตรงนี้ เขาเร่งฟื้นฟูพลังจนกลับสู่สภาวะสูงสุดอีกครั้งและเข้าโรมรันพันตูกับฝูงอสูรเถื่อนโดยตรง ในขณะนี้เย่หยวนกำลังเข้าสัประยุทธ์เดือดอยู่กับฝูงอสูรเถื่อนคล้ายหมาป่า เย่หยวนเพียงลำพังกำลังเข้ารับมือกับฝูงอสูรเถื่อนคล้ายหมาป่าจำนวนเกือบร้อยตัว พวกมันโดยส่วนใหญ่มีพลังอยู่ในอาณาจักรราชันเทวะทั่วไปในขณะที่ฝูงราชาหมาป่าระดับชั้นอาณาจักรราชันเทวะขั้นสุดมีจำนวนไม่ต่ำกว่ายี่สิบตัว ด้วยจำนวนและพลังฝีมือของพวกมัน เรียกได้ว่าน่ากลัวยิ่งกว่าวานรยักษ์ทั้งแปดตัวนั้นมาก เย่หยวนไม่เพียงหาญกล้าแต่ยังคงบ้าบิ่นเกินไปตัวเขาเพียงลำพังถึงกับกระโจนลงท่ามกลางฝูงหมาป่า เมื่อทุกคนเห็นภาพฉากนี้พวกเขาแต่ละคนล้วนถอดสีหน้าในทันใด เจ้าหมอนี่มันบ้าไปแล้ว วิธีฝึกฝนตนเองบ้าบิ่นเกินไปจริงๆเช่นนี้จะรอดกลับมาได้อย่างไร กัวอูขมวดคิ้วเข้มพลางกล่าวขึ้น กระทั่งชนชั้นระดับกัวอูเขาเองก็มั่นใจยิ่งว่าหากตกลงไปท่ามกลางฝูงหมาป่านับร้อยก็ไม่มีทางที่จะเอาชีวิตรอดออกมาได้แน่นอน จอมราชันอสูรล่าวิญญาณกล่าวว่า เพื่อที่จะประสบความสำเร็จถึงระดับชั้นนี้ภายในยี่สิบปีดูท่าจะมิใช่เพราะความบังเอิญของจี้ชิงหยุนจริงๆในเรื่องพลังฝีมือของเขาไม่จำเป็นต้องกล่าวถึงอีกต่อไปแต่ด้วยความบ้าบิ่นเช่นนี้หากเขาทะลวงขึ้นสู่อาณาจักรกันทวัยแม้กระทั่งเซียนอาณาจักรบัญชาสวรยังต้องเสียศูนย์เช่นกัน สีหน้าการแสดงออกของกัวอูเปลี่ยนไปอย่างมากและกล่าวขึ้นว่า เจ้าหมอนี่ มันบ้าบิ่นเกินไปจริงๆจะมีใครสักกี่คน ที่กล้ากระโจนเข้าหาฝูงหมาป่านับร้อยเพียงลำพัง ทั่วทั้งน่านฟ้านผากาศไอหมอกโลหิตดั่งกลิ่นโลหะคลุ้งฟุ้งกระจายสารทิศไม่เว้นวาย เย่หยวนเข้ารมรันพันตูกับฝูงหมาป่านับร้อยทั้งวันทั้งคืนอย่างมิได้หยุดพัก แต่ในระหว่างนั้นเองเย่หยวนก็รู้สึกได้ทันทีว่าตนได้ย่างกรายมาถึงจุดสำคัญที่สุดแล้ว เขากำลังจะก้าวข้ามขีดจำกัดแล้ว ทันใดนั้นเองน่านภาฟ้าที่คลุ้งฟุ้งไปด้วยกลิ่นอายโลหิตพลันถูกสายวายุกระชากพัดโฉบกระจายไปกลุ่มเมฆาเริ่มก่อตัวหนาขึ้นเป็นสีดำทมิฬสายอัศนีวชิรกูร้องคำรนแซ่สอง หากเป็นคนอื่นๆพวกเขาคงไม่กล้าก้าวข้ามขีดจำกัดในเวลาเช่นนั้นแน่นอน ภายใต้สถานการณ์ที่ถูกตรึงโดยฝูงหมาป่านับร้อยที่แห่ขยงกันมาหักเย่หยวนยังฝืนก้าวข้ามขีดจำกัดต่อไปถ้าไม่ตายด้วยหมาป่าก็คงถูกทันฟ้าฟาดฝาดกระบาลตายคาที่แน่นอนและสิ่งหนึ่งที่ควรทราบคือแม้สมุนหมาป่าจะมีอาจฝ่าทันฟ้าเข้ามาจู่โจมได้แต่หากเป็นระดับชั้นราชาหมาป่านับยี่สิบตัวกลับสามารถทานทนได้อย่างไม่ยากนัก ทว่าอย่างไรเย่หยวนหาได้เกรงกลัวไม่และมิได้สนใจต่อสิ่งใดเลยเขาเปิดมหาสมุทรลมปราณออกทันทีและเข้ารับการทดสอบของสวงสวรรค์โดยตรง ทันฟ้าเริ่มระดมก่อนตัวขึ้นและกำลังจะฟาดพาลงมาในอีกไม่ช้า แต่ในขณะนั้นเองเย่หยวนก็มิได้ประมาทใดๆสองฝ่ามือควบแน่นพลังปราณจนล้นปรี่และซัดกระแทกอัดหมาป่าสองตัวตรงหน้าตายคาที่ในพริบตา เสียงอัศนีคำรนกึกก้องทันฟ้าสายยักย้ายฟาดกระหน่ำซัดลงใส่เย่หยวนในทันที เย่หยวนถึงกันร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดเพราะทันฟ้าสายนี้เขามิอาจหลบเลี่ยงได้เลย และเหล่าราชาหมาป่าพวกนี้เองก็มากสติปัญญามิใช่น้อยพวกมันเฝ้ารอจังหวะนี้อยู่นานแล้ว ในขณะที่ทันฟ้าสะบั้นใส่ร่างเย่หยวนห้าราชาหมาป่าต่างเร่งระดมพลังพร้อมแยกเขี้ยวคมก่อนพุ่งโจมตีใส่เย่หยวนหวังฉีกกระชากเนื้ออย่างกระหาย พวกมันกำลังรอคอยช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับซุ่มโจมตีและเมื่อเห็นเย่หยวนจำต้องสะดุดเพราะการทดสอบของสวงสวรรค์ห้าราชาหมาป่าจึงสบโอกาสเข้าโจมตีอย่างพร้อมเพรียง เห่อเจ้าสหายผู้หยิ่งผยอง คราวนี้เล่นจนเกินตัวไปมากข้าอยากจะรู้เสียจริงว่าเจ้าจะกรอดจากคมเขี้ยวพวกมันได้อย่างไร กัวอูกล่าวขึ้นพร้อมรอยยิ้มเย็น ทั้งๆที่เข้าสัประยุทธ์เสียเปรียบเป็นทุนรอนแต่ก็ยังกล้าประมาทจริงๆเกรงว่าอีกฝ่ายคงไม่ทราบจริงๆว่าความตายสะกดอย่างไร ทว่าเสี้ยวอึดใจนั้นเองรอยยิ้มแสยะเย็นพลันปรากฏขึ้นที่มุมปากเย่หยวนในทันใด ข้ารอเวลานี้อยู่นาน สุดท้ายก็โผล่หัวออกมาสักที ดาบเป็นตายไร้จำกัด เย่หยวนกู่ร้องคำรามสวนเขตแดนกึ่งสวรรค์ของเขาเปิดใช้ขยายออกในบัดดลแสงคมดาบสีครามฟ้าทั้งห้าพุ่งทะลวงเจาะห้าราชาหมาป่าโดยตรง สำหรับเย่หยวนแล้วการทดสอบของสวงสวรรค์ตรงหน้านี้เขามิได้ใส่ใจแม้แต่น้อย เย่หยวนยืนรับทันฟ้าจากสวงสวรรค์โดยไม่เป็นอะไรแม้สักนิดในขณะที่ห้าราชาหมาป่ากลับโดนลูกหลงไปเต็มแรงเนื่องจากพวกมันอยู่ใกล้เย่หยวนจนเกินไป แสงคมดาบสีครามฟ้าทั้งห้ามีหน้าที่เจาะทะลวงเกราะลมปราณที่ห่อหุ้มร่างของพวกมันเพื่อเปิดทางให้ทันฟ้าฟาดสะบั้นใส่ร่างของห้าราชาหมาป่าได้โดยตรง และอานุภาพการทำลายล้างของทันฟ้านี้ก็เทียบเคียงได้กับการโจมตีเต็มกำลังของเซียนอาณาจักรราชันเทวะขั้นสุดผนวกกับสภาวะที่ไร้ซึ่งการป้องกันใดๆผลลัพธ์ที่ออกมาจึงเกินจินตนาการยิ่ง ห้าราชาหมาป่าถูกแผดเผาจนไม่เกรียมในพริบตาโดยทันฟ้าเหล่านี้ เมื่อเห็นภาพฉากตรงหน้ากัวอูโพล่งตาโตจนแทบถลนออกมาด้วยความตะลึงสุดขีด หรือเป็นไปได้ไหมว่า สหายคนนี้จะสติไม่ดีจริงๆใช้ร่างกายเป็นตัวล่อเพื่อเรียกราชาหมาให้แสดงตัวออกมาก่อนยอมโดนทันฟ้าฟาดสะบั้นใส่ไปด้วยกัน นี่ นี่ยังเรียกว่าไม่บ้าอีกหรือ สำหรับกัวอูเขาย่อมไม่ทราบแน่นอนว่าก่อนหน้านี้เย่หยวนเคยผ่านปัญจทันฟ้าห้าธาตุมาแล้ว ดังนั้นทันฟ้าธรรมดาทั่วไปอย่างในปัจจุบันกลับมิใช่ปัญหาใหญ่อันใดเลย แต่ภาพฉากต่อจากนี้กลับทำให้กัวอู่และที่เหลือยิ่งตื่นตะลึงเข้าไปใหญ่ มือขวาของเย่หยวนแปรเปลี่ยนเป็นกรงเล็บมังกรทองคำก่อนเขาจะชูกรงเล็บขึ้นฟ้าและสะบั้นทันฟ้าหลังจากนั้นทั้งหมดจนอสนีบาตแตกสลายเป็นเสี่ยงๆหลังจากที่เย่หยวนประสบพบเจอกับปัญจทันฟ้าห้าธาตุในตอนนั้นอาจกล่าวได้ว่ามันคือภูมิคุ้มกันชั้นเยี่ยม ทุกครั้งที่เย่หยวนสะบั้นทันฟ้าจนแตกกระจายบริเวณโดยรอบพลางปรากฏเสียงร้องโหยหวนสุดน่าสังเวชดังสะท้อนลั่นฝูงหมาป่าในพื้นที่รัศมีนั้นต่างโดนลูกหลงจากเศษเสี้ยวทันฟ้าที่แตกหักเข้าทำร้ายจนพวกมันคร่ำครวญด้วยคอความเจ็บปวด เมื่อการทดสอบของสวงสวรรค์ผ่านพ้นไปน่านฟ้าเปิดสว่างรับแสงอรุณอีกครั้งเบื้องหลังบนผืนพิภพกลับเต็มไปด้วยซากศพเหล่าหมาป่ากระจัดกระจายเกลื่อนทั่วพื้นที่ ในขณะที่เย่หยวนทะลวงขึ้นสู่อาณาจักรเต๋าลึกล้ำระดับสี่ได้เป็นผลสำเร็จ ไม่เพียงเหล่าศิษย์สาวกแห่งหม่องทองที่ตื่นตะลึงมองค้างอย่างไม่ได้สติกระทั่งกัวอูเองยังต้องขากันไกลค้างเป็นรูปปั้นหินเช่นกัน ฝูงหมาป่าเหล่านั้นต่างบุกเข้าหาเย่หยวนเพื่อต้องการล่าเหยื่อทว่ากลับเป็นพวกมันนับร้อยเสียเองที่ตกเป็นเหยื่อของเย่หยวน ผลลัพธ์เช่นนี้ ช่างน่าอัศจรรย์เกินไป ในเวลานั้นเองจอมราชันอสูรล่าวิญญาณลอบจับจ้องเย่หยวนด้วยสายตาสุดร้อนระอุแผนการซุ่มโจมตีของพวกเขาที่วางไว้ตั้งแต่แรก เขาเริ่มกังวลแล้วว่าจะได้ผลหรือไม่ มันจะฆ่าเย่หยวนได้จริงๆใช่ไหม ญาณเหนือสัมผัส อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะทุกคน